โอ้ยพี่น้อง คัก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  EP นี่ มาเจอกันกับแมงเม่าดู แบบร้ายพุ่นนะ โอ้ย เอาแมงเม่าหลายแฮะ เดี๋ยวสิจับใส่หม้อได้ป่ะนี่ เฮ้ย สิเอาละสิได้มัน จับโอ้โหแฮะพุ่นมันแพ้อยู่ อ่ะพี่นี่มา เฮ็ดแมงเม่ากินเฮา ที่นี่อาหารตามฤดูกาลอีกรอบ แมงเม่า ได้เจอกันแน่ พี่นี่ โอ้ยเก็บเอาก่อนซ้อนแห้ง ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย โห นี่ละอาหารอีสานสตรีทฟู้ดอีกอันหนึ่ง เด็ดเถื่อนอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับก่อนครับพี่น้อง สตรีทฟู้ดอีสาน เอาหลายๆเลยเอาให้เบิดนี่ละ เจอกันครับมือ โอ้โหพี่น้อง ยางบึ้มเลย โอ้ยเจ็บจนเพื่อนจนมันเลย จัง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  คัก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  ฮะนี่ก็ได้มา โอ้ย หมูคอยนะนี่ ไม่กวดกวดเอาเลย ไม่กวดยุบยุบเอาเลยโอ้ พี่ เนาะได้ขัวใหญ่หนึ่ง พูด เติบหนึ่งอยู่ดอก บ่หน่อยเด้นี่ แต่ว่าขัวมันก็ยุบลงแต่ว่ามันก็สิมันๆ กินหลายๆเมานะ โอ้ยังบ่เบิดอยู่ คักคักคักอีพี่นี่ จับแมงเม่ากัน หลาย ออกทุกหม่องเลยผู้ใดหม่องไหนมีไฟ ที่จริงนี่เฮาเลี้ยงปลาเนาะ เฮาเลี้ยงปลาแล้วเฮาไปลงบ่อปลา เปิดไฟต่ำๆลงเนี่ยตกลงกอง สนุกปลากินอิ่มเลย บอกเลยช่วงนี้ คันแมงเม่าออกสิตามโบราณเพิ่นว่าไอ้ โบราณเพิ่นว่าเห็ดปวกใหญ่มันสิออก เห็ดปวกมันก็สิออก อ่ะอันนี้ไผบ่เคย ไผบางคนก็แปลว่าแมงเม่ากินบ่กินได้มันด้วยอร่อยด้วยเป็นสตรีทฟู้ดอีกหนึ่งอย่าง นี่ เขาขึ้นมา จับคู่หาเนื้อคู่เขาก็จะลงไปเป็นนางพญาเป็นปวกอยู่ใต้ดินเหมือนเดิม จะได้ก็บ่เบิดดอก บ่มีดับ อยู่มาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เกิดได้ใหญ่มากก็เห็นเลย แมงเม่านี่บ่มีเบิด ถึงหน้าฝน ฝนตก แห้งมันก็จะออกมา อันนี้เพิ่นออกหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้จับจักเทื่อ สุดหนึ่งว่าสิจับ ก็บ่มีโอกาสจับ เอาเที่ยวนี้ก็เลยจับ จักหน่อย อ่ะโอเคพี่น้อง พี่เดี๋ยวขออนุญาตจับอีกจักหน่อยเล็มเอาจักหน่อยเสียดายมัน ได้เท่าไรเอาเท่ากันที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปค่อยมาเฮ็ดเมนูมื้อใดจั่งว่ากันอาจจะเป็นมื้ออื่นเช้า ก็สิล้างออกดีๆ ล้างน้ำล้างหยังไว้ใส่ถุงแช่ หรือก็แช่น้ำไว้นี่ละมื้ออื่นเช้าก็บ่เป็นหยัง แช่ไว้ฮอดมื้ออื่นเช้าเลย มื้ออื่นเช้าเรามาล้างทีเดียว อันนี้เราขอจับมันซะหน่อย เฉพาะอยู่โรงครัวเด้นี่ เต็มยามมื้อเช้าเขาก็หายไปภายในพริบตาถิ่มไว้แต่ปีก ปีกนี่กองอยู่พูนกับมวลเราย่างเหยียบมันแหน่ ช่วงมันชุลมุนเหยียบมัน ฉะนั้นเห็นบ่มันเริ่มต่อโตแล้ว เนี่ยมันก็จะต่อดากต่อก้นกันไปจังซี่ เริ่มแล้วนี่ ก็จะไปของมันลงดินไปละ อันตรธานหายไปในพริบตา อันนี้คือตัวปวก ไอ้ตัวอัน เมาละปวกนี่เขียดก็มากิน เขียดน้อยก็มุนมา <laughs> สนุกกินทั้งขีนขากเต็มอยู่นี่ละ เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่แบบธรรมชาติจริงๆชิวๆโอ้ธรรมชาติเลย อ่ะสุกาข่อยก็บ่อึดแนวกินแล้วมื้อแลงนี่ บักขาวข่อย โอเคโอเคพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวข่อย บัดนี้เดี๋ยวขาน้อยขอเล็มแหน่หน่อยนึง เสียดายมันอยู่มันเริ่มเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะไปล่ะ มันจะมาเพียงแค่บ่กี่ประมาณบ่ถึงชั่วโมงชั่วโมงบ่ จากนี้ก็จะอันตรธานหายไปในพริบตา อ่ะโอเคพี่น้อง ขออนุญาตจับอีกทีหนึ่งครับ จบเรียบร้อยพี่น้องเบิดเปลี่ยนเอาบ่หลายยังบ่หลายบาดนี้เหลือนิดๆหน่อยๆอ่ะมันเอาบ่เบิดดอก เอาใส่ซ้ำได้ แล่นเป็นวุ่นเลย เอาซ้ำเอาได้เนาะเอา โอเคผมมาลอง เบิ่งเฮาสิประกอบเมนูอิหยังบัดหลังจากเฮาจับได้แล้ว เอา จังมารอติดตามกันครับผมพี่น้อง ทีนี้ก็เรียบร้อยละ ได้ เกือบ โอ้ได้หลายเติบละเอา นี่ แช่ไว้น้ำอาจจะมาล้างออกทำความสะอาดออกเฮ็ดกินบ้านเฮา ก็สิคั่วเฮาละบ่คั่วก็ทอด เดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับพี่น้องอันนี้ก็ปล่อยมันไป ให้มันไป ลงสู่ธรรมชาติมัน โอเคพี่น้องเจอกันครับบัดนี้ ตอนเฮ็ดพุ่นละ มาพี่น้องเช้าแล้ว แจ้งแล้วพี่จ้ากะ มานั่งท่า เพิ่นก็มาทุกเช้าละสมุนเอก สมุนผู้ ไอ้ บ่มีประโยชน์หยังทั้งสิ้นเลยมีแต่เปลือง <laughs> ใส่เวียกก็บ่ได้ เอานี่ เมนูแมงเม่าเฮาหลังจากเฮาไปไต่เมื่อคืนมาพอไต่ได้เก็บเมื่อคืนมา มันบินมาในไฟเหมือนแมงเม่า บินเข้ากองไฟแต่ว่าบ่ได้เข้ากองไฟ ที่เขาจูดเขาสุม เข้าไฟหลอดเนาะดีออน ก็เรียบร้อยที่ละครับอยู่ในหลอดดีออนก็ต้องมาเป็น อาหารตัว โอเค เฮาสิทำการล้างครับ เพราะว่าเฮาต้องล้างปีกมันออก บ่แม่นล้างปีกดิ ล้างขี้เหงื่อมันเถาะ เพราะเมื่อคืนนี่ก็กวาดเอา มันก็จะมีขี้ดินขี้แหแหน่จักหน่อย ถืกกับน้ำกับใน เอา ขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจั่งไปประกอบเมนู สิเป็นแบบใด เฮ็ดจั่งใดกิน บางคนก็ตั้งคำถามในใจว่าแมงเม่าเฮ็ดหยังกินได้แหน่ ก็หลายเมนูคือกัน ได้ทั่วไป แต่ว่าเอาเมนูเบสิกพื้นๆ ที่แต่ปู่แต่ย่าพากินเนาะ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดสู่เบิ่งสู่กินเนาะพี่น้อง อันดับแรกก็ล้างซะก่อนพี่น้อง เปิดละลายน้ำล้างออก คือเฮาฮองตะแกรงก่อนเด้อ การล้างนี่คือล้างเอาขี้เหงื่อออก ตะแกรงก็ต้องต่างห่างแหน่ เพราะว่าขี้เหงื่อนี่มันก็ มันจั่งสิออก แม่งก็อย่าห่างแฮง เพราะว่าแมงเม่าสิขูออกไปเบิดก่อนเด้ ปีกออกซ่างมัน แต่ว่าโตยังต้องอยู่ ขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งพี่น้อง ล้างสักคราวครับ เอา ล้างเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน ถือว่าเสร็จสรรพครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไฟแป๊บหนึ่ง โอเค ตั้งไฟเบาๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องรุนแรง ก็จัดการสวกมันลงไปครับพี่น้อง นี่แมงเม่าลงไป เอาลงไปเลย เอาลงไปผัด เรียบร้อย บ่ต้องใส่น้ำ บ่ต้องใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันมีอยู่แล้ว ในตัวแมงเม่า เฮาไปล้าง เฮาไปหยัง เฮาบ่ต้องใส่ สิ่งที่จะต้องใส่ก็คือ นี่ครับผม สิ่งที่ต้องใส่ก็คือเกลือครับ อย่าใส่หลายเด้อ ใส่น้อยเดียวก็เค็มในแมงเม่านี่ เพราะว่ามันแนมเห็นน่ะ ปีกมันก็บ่เท่าใดนี่ โรยๆ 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 บ่ต้องใส่หลาย ยุบนิดหน่อยครับเนี่ย เรียบร้อย แต่ที่สำคัญ มันจะอร่อยไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ ใส่กับอะไรก็อร่อย ชูนัวครับ ชูนัวเนี่ยแต่สิใส่เด้อ ใส่หลายก็แล้ว แต่ว่าใส่หลายก็บ่ดี เลี่ยน มันจะเลี่ยน มันจะเลี่ยน จากนั้นเฮาก็นี่เลย เห็นบ่ มันจะมีน้ำมันอยู่แล้ว มันจะมีน้ำมันอยู่แล้ว <laughs> โอ้ <laughs> แดกลูกเดียว โอ้ย หันไปนั่งกินลูกเดียว โอ้ย บ่ซอยยังมี โอ้ย คันให้ถ่ายก็ถ่ายบ่เห็นหน้ากันเว้ย โอเคพี่น้อง กลับมาเรื่องของเฮา คลุกคลิกคลุกคลิกให้เข้ากัน อันนี้ก็โอเคแล้ว ขออนุญาต อุ้ย คั่วก่อนพี่น้อง โคเล โคเล ส่ำนี้อีหลี เฮ็ดแค่นี้ล่ะ ผมบ่ฮู้นะ แมงเม่าเฮ็ดหยังได้กินได้หยังแหน่ แต่ผมว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หยังแทนหยังก็อาจจะได้ เอาไปคั่ว เอาไปก้อย เอาไปหยังคือมดแดงก็ได้ ก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวขออนุญาตคั่วแป๊บนึงเนาะ นี่แมงเม่าควันโขมงเลยทีเดียว คั่วก่อนแป๊บๆ ก็เอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คั่วแมงเม่าเฮา นี่ จะเป็นหน้าตาจั่งซี้ ออกเป็นมันๆ เป็นมันๆ มันก็มันนั่นแหละ ที่จริงมันแบบมันเลยล่ะ ออกเป็นมันๆ เป็น แต่ว่าต้องกิน มันยังคาปีกมันอยู่ มันคาปีกมัน บางคนก็กินทั้งปีกนี่ละ นี่ กินแบบนี้เลย อุ้ย ฮ้อนๆ คาปีก ปีกก็สิติดคอ เป็นมันๆ นัวๆ น้อยๆ ยังมีเกลือกับชูรส มันจะออกรสชาติ มันๆ นัวๆ นะ สัมผัสได้เลย ถ้าใส่เกลือหลายเค็ม แต่นี่ใส่พอดีพอดี เป็นนัวๆ เป็นออกชูรสนำแน่ล่ะ ฮู้เลย เพราะว่าแมงเม่านี่น้อยเดียวมันก็ เฮาล้างมาดี เฮาหยำมันก็บ่แหย ต่อจากนี้ไปเฮ็ดจั่งใดดี สิให้ปีกมันออกบัดนี้ แต่กินคาปีกก็ดีอย่างหนึ่ง มันได้กินแบบได้ยำแบบ แต่ถ้าเฮาไปเฮ็ดเอาปีกมันออก มันก็ยำแต่โตมันล่ะ ความ เขาเรียกว่ามันสิมันล้วนๆ บ่มีตัดน่ะ มันเลยสิเริ่มเมา มันเลยสิเริ่มแบบเลี่ยน เวลากินเยอะๆ มันจะเลี่ยน มันจะออกเลี่ยนๆ มันๆ แบบเลี่ยน แล้วมันจะเป็นงั้นอีกอรรถรสหนึ่ง เอาไปเบิ่ง สิให้แบบว่าเข้าใจว่าวิธีเอาปีกออกเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม นี่ วิธีการเอาปีกออกเฮ็ดจั่งซี้ครับพี่น้อง ทีแรกก็คุยกันบอกกัน ว่าเอาปีกออก บัดนี้ ก็คือสิเอาไปตากแดด ก็เบิ่งเอาติล่ะครับ บาดนี้ บรรยากาศ มืดตึ๊บ ครึ้มมาแล้ว ฝนมา บ่มีแดดพอก้อน โอ้ย เรียบร้อย จั่งใดล่ะบาด เอ้า ก็สิตากไว้คือเก่า เผื่อแดดมันมา ฝนตกเอาเข้าฮ่ม เดี๋ยวมันแห้งมันหมัง มันก็สินี่เองมัน เดี๋ยวเราก็จะตากแดดตั๊ว เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ พอมันแห้งปั๊บ ปีกก็จะหล่น มันก็จะหลุดออกจากกัน แล้วเราก็มาฝัดออกเอา ฝัดเอาแต่ปีกมันออก เป่าแต่ปีกมันออก มันก็ออก เหลือแต่โตขอนหลอนเลย หัวมันก็จะหล่นเด้ บางทีหัวมันก็คูออก หัวมันจะเป็นหัว นี่ โตจั่งซี้ กล้องมัน อันนี้ได้บ่ กล้องก็บ่ค่อยอยากจับ จักเป็นหยังกล้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถ่ายหลายๆ มันก็เลย จักถ่ายหยังแต่ละมื้อ กล้องก็เลยบ่อยากจับปานใด อันนี้มันก็จะ หัวมันหล่น เอา ตากไว้จังซี่ละแต่ว่าสิตากไว้บนสังกะสี เพราะว่าตรงนี้มัน บ่ได้อันนี้อันนี้ก็ขาด ก็เลยเอาไว้เป็นส่วนๆอย่ามันขาดคูครับมัน วางแผ่นก็บ่เป็นหยังดอก วางเรียบแต่ว่ามันสิถือสังกะสีมันสิบ่เรียบ เอา ก็สิเอาขึ้นตากไว้นี่พี่น้อง โอเค รอเบิ่งแดด เบิ่งติล่ะ แดดก็พูด ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมฆกำลังลอยลังมาแซว เอา ทำใจพี่น้องนั่นเด้แดดก็เริ่มเอื่อยๆอยู่ มันออกยามนั้นก็ยามนั้นละโอเคครับ EP นี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ในเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคอมเมนต์ โอเคครับพี่น้องเฮามาเช็คผลงานมาตรวจผลงานกันเลย เป็นจังไหนมาดูพร้อมกัน เพิ่งนี่แมงเม่าเฮาในที่สุดก็ แมงเม่า จากที่เฮา แปรรูปออกแล้วก็คือหมายความว่าเนี่ย ฟึบ สำแปรรูปแล้วเพราะเฮา คั่วใส่เกลือใส่ชูรส แล้วก็ไปตากแดด ที่จริงเอาแดดซ้ำนี่พ่อเขาว่าอย่าเอาแดดแก่แห้ง พอแก่แห้งแล้วมันเป็นหยังมันฟัดบ่ค่อยอยากออก นี่แก่แดดมังๆว่าสิบ่มีแดดแดดคือเก่า โอเคนี่แดดเปรี้ยงๆที่แรกว่าบ่มีแดดเด้ เอา ก็สิหลังจากนี้ก็จะเอา ปีกมันออกจังซี่ ก็ฟัดออกกันล่ะ ฟัดออกร่อนออกหาวิธีร่อนออก นี่ หาวิธีร่อนออก ตัวมันก็จะ จังซี่แต่ว่าปีกก็ยังแต่ว่าสิบ่มีปีกเลย ถ้าเอาออกได้ปึ๊บ คือตัวมันจะบ่มีปีกมันจะอยู่แบบ ตัวจังซี่เลยนี่ ก็จะซ้ำนี่ มันตัวบ่ใหญ่เด้มันยามที่มันกรอบนี่บักหลายบ่หลายเด้บัด พอแห้งมาก็บ่หลาย เฮาจะได้กินบัดนี้ จากนี้ต้นไปเฮาก็มา กินจังซี่ ยุบกินเล่นจังซี่ สิกินบ่ผัดก็ได้ กินข้าวปีกก็แซ่บดี มันกินเลย มันกินเลยเนี่ย แซ่บดีขนาด แซ่บตาย มันเด้ มันนัวขนาดเด้ เมามีความมันอยู่แล้วบ่ไปกิน มันบ่ได้กินอิหยังได้แมงเม่าเนี่ยบ่ได้ บ่น่ารังเกียจบ่ไปกิน แมงเม่าเนี่ยมันจะกินไอ้ขี้ดินขี้ดอนกินพวก เปลือกไม้ พวกไม้แห้งไม้ตาย มันจะกัดแทะมันคือเหมือนปลวกกันล่ะ ตอนแรกก็เป็นปลวก พอมันเป็นปลวกแล้วก็โป่งปีกออก นี่ ในการ แจ๋ว หลังจากเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ นี่ บ่ว่าก็สิ ฟัดดีบ่วะ จริงบ่อยากฟัดดอก มันจังมันหน่อย กินข้าวเปลือก เอ้าบ่ฟัดก็ได้ดอก อ่ะ EP นี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะหลังจากมึงเมาแล้วก็คือไปกินแล้วละถ่ายเห็น ถ่ายเป็นแนวทางถ่ายเป็นวิธีถ่ายเป็น อันนี้กระตุ้นต้มอยากไผอยากก็หากินเฮียนไผมีก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง มันเฮ็ดได้หลายแบบอยู่มั้ง หัวเฮ็ดจังได ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ะ เรียบร้อย จบข่าว กับ EP แมงเม่า แซ่บว่ะกินไปกินมามันเลย มันเสย หมดขั้นกับหลายๆยอให้ถุงมัดไว้ บัดที่นี่ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดี ครับ